ดาราโคจร บุปผาร่วงหล่น สรรพสิ่งล้วนถูกกำหนด ภาพที่ประจักษ์ผ่านเนตรอย่างรู้ ถูกลิขิตไว้เป็นความจริง หากองค์ประกอบล้วนจัดเรียงตามวิถีแล้ว <laughs> สำหรับข้านั้น อนาคตก็ไม่ไกลเกินเอื้อม แจ่มชัดดุจตะวัน วิบัติทั้งปวง หลอมรวมเป็นหนึ่ง ดาราปะทุ เปิดเผยด้วยจิต เนตรยังรู้มองเห็น วัฏจักรหยินหยางไม่เคยหยุดนิ่ง
ตายแล้วตายแล้ว ท่าน Fu Xuan ข้าขอโทษ ท่าน Fu Xuan
เจาะลึกวิถีแห่งโลกา ประจักษ์วิถีมวลดารา แม้สรรพสิ่งล้วนมีชะตา แต่ทางเลือกทุกสุข อยู่ในมือเรา สำหรับที่เซียนโจนั้นต้องระวังสามสิ่งนี้ให้ดี อัคคีภัยโจรกรรมมิตรสหาย คำพูดของท่านนายพลแม้จะดูรุนแรงแต่ก็มีเหตุผล ชิงเช่จะคิดว่ายังไงล่ะ